เครื่องมือในการดูดไขมันเนี่ยมีการพัฒนามาเรื่อยๆเลยนะครับ ถ้าเกิดในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเป็นเครื่องมือแบบเดียวเลยนะเขาเรียกว่าเป็น conventional นะฮะหรือเรียกเป็น suction assist liposuction นะฮะนั่นคือเราจะใช้แท่งเหล็กนะครับเข้าไปดูดนะฮะแล้วก็ใช้สุญญากาศนะฮะต่อด้วยไซลิงสุญญากาศ แล้วใช้แรงของแพทย์นะฮะใช้แรงของศัลยแพทย์เนี่ยในการดูดนะฮะใช้แรงในการดูดออกมาเลยนะครับ อันนี้เขาเรียกเป็น สมัยดั้งเดิมเลยฮะทำมา100 กว่าปีแล้วก็ใช้วิธีนี้นะฮะแต่ข้อเสียของวิธีดั้งเดิมหรือ conventional นะฮะมีมากเหมือนกันนะครับ อันแรกก็คือว่า มันจะมีการช้ำเยอะนะมีการบวมช้ำเยอะนะฮะอันที่สองก็คือเวลาเราดูดไขมันออกมานะฮะก็จะมีเลือดปนออกมาเยอะด้วยจากแรงที่เราใช้ในการกระแทกในการดูดนะครับ มีไขมันปนออกมาน้อยนะฮะแต่มีเลือดเยอะเพราะฉะนั้นมันก็จะบวมช้ำนานกว่าจะเข้าที่ก็ใช้เวลานานอันนี้คือในสมัยดั้งเดิมนะครับต่อมานะฮะเทคโนโลยีจะมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นการใช้อุลตราซาวด์ช่วยนะฮะหรือเรียกว่าเครื่อง Vaser นะฮะการใช้เลเซอร์ช่วยนะฮะเป็น laser assist liposuction หรือว่าการใช้ power ช่วยฮะใช้แรงกลในการสั่นช่วยเขาเรียกเป็น power assist liposuction เครื่องมือต่างๆที่ผลิตขึ้นมาในช่วงหลังเนี่ยฮะไม่ว่าจะใช้ความร้อนช่วยใช้เลเซอร์ช่วยใช้อุลตราซาวด์ช่วยเหล่านี้นะครับมีผลลัพธ์ที่ใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันคือ ผลลัพธ์ในการใช้เครื่องมือช่วยเนี่ยก็จะทำให้ดูดไขมันได้ปริมาณมากขึ้นโดยที่เสียเลือดน้อยลงนะดังนั้นเนี่ยการพักฟื้นก็จะเร็วขึ้นฮะการกว่าจะบวมช้ำก็จะดีขึ้นแล้วก็ดูดไขมันได้ปริมาณมากขึ้นอันนี้คือข้อดีของเครื่องต่างๆนะครับจะมีอยู่แค่นี้เองฮะรายละเอียดปลีกย่อยจะมีอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับเช่นเครื่องไหนสามารถกระชับได้มากกว่านะครับแต่การกระชับตัวผิวเนี่ยมันก็ไม่ต่างกันมากนะครับดังนั้นเนี่ยโดยหลักการคร่าวๆเนี่ยเครื่องมือมันจะต่างกันแค่ว่าถ้าเราใช้แบบดั้งเดิมโดยไม่ใช้อุปกรณ์ช่วยกับใช้เทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นความร้อนเครื่องอุลตราซาวด์เลเซอร์มันจะต่างกันอยู่2อย่างก็คือการเสียเลือดนะการปริมาณไขมันที่ออกมามากแล้วก็การพักฟื้นที่ดีขึ้น